สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาสอนบัคชุดอ่า เอฟ บี ไอ นั่นเองนะครับผมหรือชุดตำรวจนั่นเองนะครับผม มาผมเนี่ยมันก็เป็นชุดแบบนี้เลยนะเพื่อน อันนี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปของผมนะครับก็คือ job นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวคุณก็ไปกด Mark Book Job แล้วก็เข้าเกมได้เลยนะครับผม แล้วคุณก็จะมี job แบบของผมนะครับชื่ออย่างนี้เลยนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ อย่างแรกคือเราต้องมีเพื่อนช่วยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับผมผมก็จะกดเชิญเพื่อนมาก่อนนะครับแล้วผมก็แล้วเราก็กดไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะสลับกับเพื่อนนะครับคือจริงๆได้ได้ทั้งคู่นะเพื่อนแต่ว่ามันจะมีทั้งสองแบบนะเพื่อนๆแบบเป็นชุดของ No C กับ Police นั่นเองนะครับผม อยู่แล้วถ้าเราจะเอาทั้งสองอันเราก็สลับกันเป็นหัวห้องนะครับคนที่เป็นหัวห้องนะครับก็จะได้เป็นของ No C นั่นเองนะครับผมแต่คนที่อ่าเป็นคนที่จอยเข้ามาเล่นอ่าช่วยเราทำก็จะได้คำว่า Police ไปนั่นเองนะครับ อย่างแรกเราก็ชวนเพื่อนเรามาเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวและเดี๋ยวเราค่อยให้เขาไป bookmark ต่อนะครับหลังจบจบเกมนะครับผม นี่ครับผมพอเข้าปุ๊บมันจะได้ชุดแบบนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็กดตัว M ขึ้นมานะครับกดสไตล์ครับผมไป Accessory ครับไปตรงเกียร์นะครับเลื่อนไปฝั่งซ้ายนะครับผม แบบอย่าให้มันเป็นหน้ากากนะครับเลื่อนให้มันเป็นแบบว่าแค่หูฟังก็พอครับผม โอเคครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็ กดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ โอเคพอเพื่อนๆของเพื่อนทำแล้วเนี่ยเราก็กดโทรศัพท์ขึ้นมาครับผมกดอันกลางครับ space bar ครับผม enter อีกทีครับเพื่อเป็นการยกเลิก job นั่นเองนะครับผม แล้วพอเราลงพื้นแล้วเนี่ยเราก็รีบไปร้าน save ชุดนะครับผม โอเคมันจะมามันจะมาแบบนี้นะครับเราก็ รีบไปร้านผมก็จะไปร้านขายปืนใกล้ๆนี้ก่อนเลยเพื่อ save ชุดนะครับผม โอเคครับพอเราลงมาแล้วนะครับเราก็รีบไป save ชุดตรงอ่าตรงฝั่งชุดเลยนะครับผม save ชุดไปทางที่เราแบบไม่ได้ใช้อยู่แล้วหรือ save ทับไปชุดที่เราแบบเออไม่ได้ใช้มันแล้วนะครับผมผมก็จะ save ไปอันที่ห้านะครับ พอ save เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเดินทางไปร้านหน้ากากนั่นเองนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงร้านหน้ากากแล้วนะครับเราก็เข้าไปร้านหน้ากากนะครับ คือเราก็ต้องเลือกไปอันที่สิบเก้านะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับเราเลือกไปอันที่สิบเก้านะเพื่อนๆนี่มันจะเป็นม่วงอย่างนี้นะครับอันที่สิบเก้าครับยี่สิบสามนะครับ เรากดไปตรงนี้เลยนะครับผมดูชื่อนะครับ กดไปอันสุดท้ายนะครับแล้วเราก็เลือกนะครับผมกดพอกดเสร็จปุ๊บเราออกมาปุ๊บเราก็กด กด E ใหม่อีกทีนะครับเพื่อ save ชุดนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับผมมันก็จะ save แบบนี้แล้วนะครับแต่ว่ามันจะเป็นคำว่า no C นั้นเพื่อน นี่ก็จะเป็นชุดเท่ๆแบบนี้แล้วนะครับเผื่อใครอันนี้คือมีคนขอมานะผมก็เลยจัดให้แล้วนะครับแต่จัดให้ทั้งสองเวอร์ชันนะครับก็มีทั้งเวอร์ชัน no C แล้วก็ police นะครับผมมาเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองสลับดูบ้างนะครับผมจะเอาชุด police นะครับผม เราก็จะให้เราก็จะสลับคนเป็นหัวห้องนะครับให้เพื่อนเราเป็นหัวห้องแทนนะครับผม นี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ เวลาเราลงไปพื้นเนี่ย มันจะใส่ชุดให้เราเลยนะเพื่อน โอเคผมพอเราลงมาปุ๊บเราทำแบบเดิมเลยนะครับ กดตัว M ขึ้นมานะครับ แล้วกดไปที่สไตล์ครับผม Accessory ครับ ไปที่เกียร์เหมือนเดิมนะครับผม พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เราเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราให้เพื่อนเรายกเลิก job เหมือนกับที่ทำทำเมื่อกี้นะครับผม เพื่อเราจะได้ bookmark ไปด้วยนะครับ คือก่อนตอนแรกอ่ะเราให้เพื่อน bookmark ไปก่อนนะครับ เพื่อจะได้แบบมี job อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมผมก็ลงพื้นแล้วนะครับ เราก็รีบไป save ชุดกันนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมมาอยู่ในร้าน save ชุดแล้วนะครับ เราก็จะ save ชุดไปตรงที่เราแบบไม่มีชุดอยู่แล้วนะครับผม ไปคนละอันกับอันที่ ไปคนละอันกับโนซีเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเราต้องการทั้งสองชุดนะครับ ไปเราไปร้านหน้ากากกันต่อเลยครับผม เราก็ทำแบบเดิมเลยนะเพื่อน นี่ อันที่สิบเก้านะครับ เหมือนเดิมครับผม อันสุดท้าย แบบนี้เลยนะครับ แล้วกดออกมานะครับ เพื่อกด space bar นะครับผม นี่กด E space bar แล้วก็กด save ไปนะครับผม นี่เราก็ได้ชุด police แล้วนะเพื่อน แค่นี้ก็เราก็ได้ทั้งสองชุดแล้ว แล้วแต่ว่าเราจะชอบอะไรนะครับผม นี่จะมีทั้ง Police No C แบบนี้เลยนะเพื่อน ใครชอบอันไหนก็ไปจัดกันได้เลยนะครับผม โอเคผมก็จบไปแล้วสำหรับคลิปบัคชุดนั่นเองนะครับผม อยากให้บัคผมบัคชุดอะไร สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ หรืออยากเสนออะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ หรือทักมาที่แฟนเพจได้เลยนะครับผม โอเคครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ